พระโสดาบันละสังโยชน์ได้สามข้อ มีสามจำพวก ภิกษุนั้น เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้สัตตักขัตตุประมะ ยังต้องท่องเที่ยวไปในภพแห่งเทวดาและมนุษย์อีกเจ็ดครั้งเป็นอย่างมาก แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ หรือว่า ภิกษุนั้น เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้โกลังโกละ จะต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุลอีกสองหรือสามครั้ง แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ หรือว่า ภิกษุนั้น เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้เอกพีชี คือจะเกิดในภพแห่งมนุษย์อีกหนเดียวเท่านั้น แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้